เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 58 ข้อใดใช้ภาษากำกวม ภาษากำกวมก็คือภาษาที่ อ่านและตีความหมายได้หลายทาง ทำให้เกิดความสับสน ข้อแรก ปัจจุบันราคาน้ำมันสูงขึ้น ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย น้องก็ตีความได้แบบเดียวก็คือ เพราะน้ำมันราคาแพงขึ้น สินค้าและบริการก็แพงขึ้น ข้อที่ 2 ผู้นำท้องถิ่นเตือนชาวบ้านให้ระวัง โขลงช้างป่าออกหากินบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าเขากระป๊อด ก็รู้ว่าผู้นำเนี่ยเตือนชาวบ้านให้ระวังโขลงช้างป่าออกหากินบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่า ข้อที่ 3 ภูเขาไฟคิลาเวเกิดการประทุครั้งใหญ่ พ่นเถ้าถ่านและลาวาทำลายบ้านเรือนเสียหายกว่า 80 หลัง ภูเขาไฟประทุก็ทำลายบ้านเรือน ก็เข้าใจได้แบบเดียว ข้อที่ 4 ภาคใต้ของไทยมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้ของไทยมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ข้อที่ 5 เครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนขอลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องขัดข้องใกล้สนามบินกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บ 5 คน ข้อนี้เนี่ยสับสนเพราะมีคำว่า ใกล้สนามบินกำแพงแสน ขอลงจอดกับขัดข้อง ตีความได้สองความหมายก็คือ ขอลงจอด ใกล้สนามบิน หรือ ขัดข้อง เครื่องขัดข้อง ใกล้สนามบินกำแพงแสน น้องสามารถตีความได้สองแบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อที่ใช้ ภาษากำกวม สรุป อย่างที่บอกในข้อที่ 57 ไปแล้ว ภาษากำกวมคือภาษาที่อ่านและจะตีความหมายได้หลายทาง อย่างเช่นข้อนี้น้องตีความหมายได้สองแบบเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ